เติมเงินเกม Sword of Justice Online ผมขอแนะนำร้าน OverTopup สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยไร้ refund เน้นประหยัดจัดคำสั่งลบพื้นฐาน ประหยัดครบสูตร ต้องคำสั่งลบพื้นฐานบวกบัตรรายเดือน เน้นแฟร์ ชอบสนับสนุนเกม เติมมันทุกแพ็ค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Sword of Justice ผมจะแนะนำวิทยายุทธความรู้แฝงครับ เมื่อเราถึงเลเวล หกสิบ แล้วนะครับ มันจะมี quest อ่ามันจะมี quest เด้งมาให้เราไปคุยกับครูฝึกประจำสำนักของเรา อย่างเช่น Ironclad ของผมเนี่ย ก็จะไปคุยอยู่ที่เมืองสายเลือดมรกตตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยคุยกับตรงนี้ ผู้สอนบริ Ironclad ซึ่งผมเชื่อว่าสำหรับสำนักอื่นก็น่าจะเป็นผู้ฝึกอยู่ตามเมืองอื่นแตกต่างกันไปน่าจะนะอ่าทีนี้เราก็จะได้แล้วว่าเนี่ยเราสามารถไปครูพักลักจำแอบเข้าไปนะครับ มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่า quest รอบเลนละกัน เราจะต้องแอบไม่ใช่ไม่ใช่ตะลุยเข้าไปนะ แอบเข้าไปในสำนักต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะไปเรียนครูพักลักจำเอา skill เหล่านี้มานะครับนี่ดังนั้นใครที่คิดว่าอยากจะได้ skill ไหนของสำนักไหนมาเสริมนะคือมองคือไปอ่านปั๊บแล้วมองว่าเฮ้ย skill ของเราตอนนี้รู้สึกว่าถ้ามันมีไอ้แบบนี้มานะมันจะดีขึ้นสำหรับในการพิจารณานี้ผมก็อยากให้แต่ละคนพิจารณาตามนะครับตามตามตัวบุคคลไปเลยว่าอยากได้แบบไหน แต่สำหรับผม Ironclad นะแนวนี้แนวคิดของผมคือผมเอา Bloodstorm Bloodstorm เนี่ยที่ผมอยากได้คือตัวนี้นะครับผมอยากได้หัวใจภักดี มันเป็น skill heal คือ Ironclad ของผมเนี่ยมันเป็น skill เกราะอ่าส่วนใหญ่ผมจะมีเกราะเพิ่มเกราะมีเกราะเบ่งเกราะโล่โล่อย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งเกราะผมมันไม่ขาดอ่าแต่ว่าในความของการที่ผมไปเดียวๆผมไม่มี heal อย่างมากก็พก skill เป่าขลุ่ยไป heal แต่ว่าบางทีผมก็อยากเอา skill อื่นไปแทนนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเอาตัวนี้ไปนี่เอามาแทนตัวไหนก็เอามาเป็น skill ที่ห้า skill รักษาครับปกติ skill รักษาเนี่ยถ้าผมไม่ใส่ตัวโล่ผมก็ใส่ตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าไปลงดันเนี่ยผมก็ใส่เป็นโล่แต่ถ้าเกิดว่าไปสู้กับคนผมก็ใส่เป็นตัวนี้เพราะเวลาผมไปสู้กับคนเนี่ยเวลาผมเบ่งโล่ตัวเนี้ยอ่าคนที่เขารู้ทางเขาก็จะไม่ไม่มาวุ่นวายวุ่นวายอะไรกับผมตอนที่เป็นโล่เพราะว่าเวลาเบ่งโล่แล้วมันเดินช้านะครับมันทำอะไรไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นตัวฮิวตัวนี้ไปนั่นคือที่ผมคิดไว้นะจากนั้นผมก็เลยไปขโมยไปครูพักรักจำละกันความรู้แฝงของ Bloodstorm มาตรงนี้เนี่ยเราสามารถไป ไปสืบเอาวิชาได้สัปดาห์ละสามครั้งนะครับเราจะเล่นรอบเดียวหมดเลยก็ได้คือแบบว่าพอสืบได้ปั๊บฉันก็ไปสืบรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามจนกว่าจะได้ ครบๆแล้วก็เลิกสัปดาห์หน้าเอาใหม่นะซึ่งผมผมเชื่อว่าถ้าเขาให้ทำอย่างนี้ ก็น่าจะสามารถเรียนได้เรื่อยๆอนาคตอาจจะมีทุกสำนักเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูเนื้อหาตอนที่ไปขโมยวิชาแล้วกันว่าไปแบบไหนนะครับ เอาไปชมกันเลย เมื่อเราเข้าสู่ช่วง แอบ ฝึกวิชาแล้วเนี่ย เขาจะจำกัดตัวเบาของเรา ให้ทะยานไม่ได้นะครับเราโดดสองจังหวะได้แต่ว่าทะยานไม่ได้ แล้ว skill กระบี่ skill C นะครับตัว Z เนี่ยก็จำกัดให้ใช้ได้สิบครั้ง นะครับ เรา จะเผชิญหน้าหรือไม่เผชิญหน้าศัตรูก็ได้แต่ที่ผมแนะนำก็คือเน้นไม่เผชิญหน้านะครับก็คือ
什么东西？
ย่อพอเราย่อแล้วเนี่ย ระยะการตรวจจับของ ของศัตรูจะแคบลงแล้วก็โยนหินไปข้างหลังแล้วก็ไปฟาดสลบเขาแล้ว เอ็น พี ซี ตรงนั้นอ่ะจะหายไปเลยนะคือคือเขาไม่ได้ว่าสลบแล้วลุกขึ้นมาใหม่แต่จะหายไปเลยมันก็จะง่ายครับ ส่วนพิกัดที่เราต้องไปแอบฟังแอบดูวิชาเนี่ยมันจะมีสองพิกัด
什么东西？
ตามที่ในอ่าใน quest จะแจ้งไว้นะครับ แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่ quest ไม่ได้แจ้งไว้ก็คือ เวลาเราไปสำรวจอ่ะเรามองพยายามมองหาแสงมันจะเป็นแสงเล็กๆที่พื้นไอ้พวกนี้มันจะเป็นตำราตำราย่อยครับ ที่ เราเก็บไปเรียนได้เพิ่มความเชี่ยวชาญได้นะครับ ถ้าไปสำนักไหนบ่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวก็จะชินครับพอชินแล้วก็เดี๋ยวเส้นทางการเดินมันจะง่ายขึ้นไปเองนะงั้นก็ ชมต่อไปเลยครับ ส่วนตัวผม ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
什么东西？
จริงพี่ออสตินนายติดโอ้ตามไล่หนูไม่หยุดเลย คนชนะโหดิกี่ครั้งอ่ะ อ่า คือแอบมันก็ได้ มันกี่ตี้สิบสอง ตามปรมาจารย์แดง ถ้าเจอเมียคุณคิวเล่นก่อนเลยตอนนี้แหละ นี่อยู่ในเกม ก็ก็คุณคิวเล่นแค่ตาเดียวก็ก็ตามคนคิวเล่น มาได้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  ได้ แล้วมัน พาคุณคิวก่อนแล้วก็